คลับสุขภาพกับโรงพยาบาลรามคำแหง
เอ๊ะคุณซีดูหน้าตากังวลจังเลยอะครับไม่ทราบมีอะไรหรือเปล่าครับ
ซีอะไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณหมอแต่ว่าพอดีเพื่อนเขาอะค่ะคุณพ่ออะอยู่ดีๆก็แน่นหน้าอกขึ้นมาก็เลยต้องรีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อเหรอครับอาการแน่นหน้าอกนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีจะเป็นอาการเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอต้องมาตรวจเช็คให้ดีนะครับ
ที่มาของโรคเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะคะ
อาการของโรคนี้ก็คือว่า เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ค่ะ อืม
อาการก็คือจะมีแน่นหน้าอกนะครับส่วนมากเป็นการแน่นหน้าอกโดยเฉพาะเวลาออกแรงหรือออกกำลังที่กล้ามเนื้อหัวใจต้องการเลือดไปเลี้ยงเยอะๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดมีอาการขึ้นมาได้
อืม ฟังดูรุนแรงจังเลยอะค่ะจะมีทางรักษาไหมคะ
ก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็มีวิธีรักษาได้หลายอย่างนะครับการรักษานี้มีตั้งแต่ การเปลี่ยนวิถีชีวิตลดปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะครับ
อืม
แล้วก็มีการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจหรือใส่ขดลวดนะครับซึ่งปัจจุบันก็คงคุณซีคงได้ยินเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงอันที่3ก็คือมีการทำบายพาสผ่าตัดทำบายพาสก็คือทำทางเบี่ยงของหลอดเลือดหัวใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ฟังแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง